Ecocar เข้าใหม่มาอีกคันนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาพิเศษมากๆ แถมเลขไมล์ยังน้อยอีกนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ Ecocar ประหยัดประหยัดแบบนี้นะ เดี๋ยวมาติดตามคลิปนี้ของเก๋กันค่ะ จะมาดูกันว่ารายละเอียดส่วนต่างๆนะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปนะคะ วันนี้นะเก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้ว แนะนำคันนี้เลยนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยคุ้มเดิมแน่นอนค่ะ รถใหม่วิ่งน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวส่วนต่างๆของรายละเอียดรถนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกท่านไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ มาดูกันว่ารถคันนี้สวยๆอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่ไฟหน้านะ คันนี้นะคะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ แอล อี ดี มาด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์เขาถือว่าออกแนวสปอร์ตสปอร์ตมากเลยนะคะ ส่วนกันชนนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีร่องรอยใดๆแน่นอนค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ยังใหม่ๆทุกอย่างเลยนะ กระโปรงด้านหน้านะคะ สันเหลี่ยมตรงนี้ดูดีๆนะคะ ตรงนี้ยังคมๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถเก่าไม่เคยโดนชนมาแน่นอนทุกอย่างเดิมๆโรงงานค่ะ แล้วก็ล้อแม็กลายนี้นะคะ เป็นลายพิเศษด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนยางนะเป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ ยางยังใช้ได้อีกนานๆเลยนะคะ ดอกยางตรงนี้นะคะดูเลยยังใช้ได้อีกยาวนานแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดนะ มองหารถใช้งานอยู่นะคะ คันนี้คุ้มๆแน่นอน เดี๋ยวถัดไปนะคะ ไปชมในส่วนกับกระจกข้างนะคะ กระจกข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นแบบพับพับปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนกระจกรถนะคะ จะติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย ฝั่งนี้นะคะ เป็นแผงประตูข้างนะคะ แผงประตูข้างเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะ เป็นตัวปรับกระจกมีช่องวางแก้ว แล้วก็มีชุดลำโพงให้นะคะ ซอกหน้าตรงนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ น็อตไม่เคยขยับ เป็น เป็นโครงสร้าง บอกเลยว่าเบาะยังใหม่มากๆ แล้วก็ซอกเสาบีตรงนี้นะคะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ถัดไปนะ ไปดูในส่วนของห้องด้านหลังกันนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้เลยนะ แล้วก็มาดูตรงแผงข้างประตูนะคะ เป็นสีดำ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน มือจับจะมีสีโครเมียมนิดนึง แล้วก็ชุดลำโพงมีพร้อมเลยนะคะ ซอกเสาต่างๆนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะ ตัวเบาะด้านในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มากๆค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำนั่นเอง ถือว่ากว้างขวางคอนโซลด้านด้านหลังนี้นะคะ วางของได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ไฟได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถือว่ารถออกแบบมาแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งาน ecocar สวยๆ แบบนี้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ตัว Mazda นะคะ โลโก้ Mazda ยังอยู่ครบๆเลยนะ ส่วนคันนี้นะคะได้เซ็นเซอร์หลังแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ คุ้มๆแบบนี้ต้องคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ เก๋พาไปชมห้องเก็บสัมภาระกัน คันนี้นะคะสามารถปรับเบาะได้นะ ลูกค้าสามารถปรับเบาะพับลงแล้วก็ใส่ของได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับรถคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านในตรงนี้ยังสะอาดสะอ้านนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นโซนของส่วนอะไหล่ต่างๆนะคะ เรามีมาให้พร้อมเลย รถเดิมๆนะคะ จากโรงงานแน่นอนค่ะ รถถือว่าสวยๆเดิมๆนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับไม่เคยเขยื้อนไม่เคยโดนขันโดนไขใดๆเลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ เรารับประกันในเรื่องของคุณภาพรถมากๆเลย เพราะเราเน้นย้ำมากเลย เราต้องให้ลูกค้าได้รถที่มีคุณภาพดีนะคะ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนสี เล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆสมบูรณ์มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านนะคะ ไปชมในด้านในกันต่อเลยนะ บอกได้เลยว่ารถ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ สีดำเช่นกันมือจับมีสีโครเมียมนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกไฟฟ้ามีชุดลำโพงให้นะคะ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ ถ้าพอพับเบาะลงนะคะ ก็ถือว่าวางของได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วห้องผู้โดยสารตรงนี้นะคะ เบาะสวยๆใหม่ๆเลยนะ ไม่ได้ใช้งานใดๆเลยนะคะ ดูทุกอย่างยังใหม่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะส่วนฝั่งห้องคนขับนะคะ แผงข้างประตูก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน ตัวปรับกระจกต่างๆเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วมีชุดลำโพงให้แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลย ส่วนด้านเบาะผ้าตรงนี้นะคะ เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานมาน้อยจริงๆ แล้วก็ตัวปรับแบบเป็นแบบมือยกนะคะ ส่วนด้านซอกเสาบีตรงนี้นะคะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนใดๆเลยนะ เป็น เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ไปชมกันต่อส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สั่งการต่างๆด้านข้างนี้ได้เลยนะ ตัวหนังหุ้มนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะ สำหรับรถคันนี้เป็น ecocar ก็จริงค่ะ แต่เขาออกแบบมาแนวสปอร์ตสปอร์ตล้ำ ล้ำสมัยล้ำยุคมากเลย เหมาะมากๆนะคะ สำหรับวัยทำงานวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะ เก๊ะด้านนี้เก็บเอ่อเอกสารคู่มือรถนะคะ ส่วนตัวด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถดูจอตรงนี้เวลาที่เราถอยรถนะคะ ก็จะแสดงผลตรงจอด้านนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลออโต้นะคะ สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้วางของได้นะคะ มี power outlet ให้ด้วย เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายมากเลย ด้านตรงกลางตรงนี้นะ เวลาที่เราเปิดวิทยุอะไรต่างๆนะคะ สามารถกดตรงนี้ได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ สำ- สำหรับช่องตรงนี้นะ รถคันนี้พิเศษมากๆจริงๆ มีที่วางแก้วให้ แล้วก็มือเบรกเป็นแบบมือยกนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เป็นที่วางแก้วได้ด้วย วางของได้ด้วยนะคะ รถคันนี้ถือว่าล้ำสมัยล้ำยุคอยู่นะคะ สำหรับ Eco Car คันนี้นะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทนะคะ รถใหม่วิ่งน้อยมากๆ วิ่งแค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ สำหรับรถคันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ รถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถัดไปไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะ ห้องเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ายังใหม่ๆทุกอย่างเลยนะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนใดๆเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีร่องรอยน้ำมันใดๆเลยนะคะ ทุกส่วนนะคะยังเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการเกาใดๆเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้น็อตทุกตัวสมบูรณ์แบบแน่นอนค่ะ ซีลซิลิโคนด้านบนนะคะ ก็ยังสมบูรณ์แบบยังเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะ สำหรับ Mazda สอง คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะ เก้าสิบสาม แรงม้า ดีไซน์สปอร์ตสปอร์ตนะคะ ช่วงล่างแน่นมากๆ ราคาดีด้วย รับประกันคุณภาพของตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนสี เล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆ ลูกค้าตรวจสอบได้เลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งาน Eco Car คุ้มๆแบบนี้นะคะ เก๋แนะนำเลยนะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สนใจนะคะ รีบโทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เก๋ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เก๋บอกได้เลยว่าเรามีไฟแนนซ์รองรับเยอะมาก แล้วก็เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ แล้วก็ออกรถง่ายอนุมัติไวรับรถทันใจ ได้ใช้งานทันใจแน่นอน เอาละค่ะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเกดจะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดให้กับทุกท่านได้ชมอีกนะ จะเป็นรุ่นไหนคันไหนนะคะ ฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เกดจะมารีวิวรถคันไหนสวยๆให้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ